สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 22 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่ อูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 0-3 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากมาโคลอยส์ครับ ยิง 2 ประตู และก็อีก 1 ลูกมาจากราฟาเอลเกเรโร ฮอฟเฟนไฮม์ก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนเบเลเฟลไป 2-0 จากเบนจามินฮับเนอร์ และก็จอร์จิเนโอลัตเตอร์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยไบเยิร์นยังนำเป็นจ่าฝูงที่ 52 คะแนน อันดับ 2 ดอร์ทมุนด์มีเพิ่มเป็น 46 อันดับ 3 ไบเออร์มี 41 อันดับ 4 ถึงอันดับที่ 7 ครับ มีไลป์ซิก ฮอฟเฟนไฮม์ ไฟรบวร์ก อูนิโอนเบอร์ลินเก็บไปทีมละ 34 อันดับ 8 โคโลนมี 32 อันดับ 9 แล้วก็ 10 เป็นไมนซ์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตมีทีมละ 31 อันดับ 11 โบคุม 28 อันดับ 12 โวล์ฟสบวร์กมี 27 อันดับ 13 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเก็บไป 26 อันดับ 14 แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 23 อันดับ 15 อาร์เมเนเบเลเฟล 22 เช่นเดียวกับอันดับ 16 อย่างเอาส์บวกนะฮะ อันดับ 17 สตุตการ์ดมี 18 และอันดับสุดท้ายกรอยเธอร์เฟือร์เก็บไป 13 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 26 ประตู ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปเป็นเกมที่ 23 ครับ คือวันศุกร์นี้ก็จะมีไมนซ์เปิดบ้านเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซน ตามด้วยวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์มีเบเลเฟลเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน เอาส์บวกพบไฟรบวก สตุตการ์ดเจอโบคุม โวล์ฟสบวกจะเล่นในบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็โคโลนเจอแฟรงก์เฟิร์ต ก็ปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ก็จะมีไบเยิร์นเปิดบ้านเจอกรอยเธอร์เฟือร์ด ดอร์ทมุนด์เจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินจะเล่นกับไลป์ซิก